ไปดูกันที่สถานการณ์ข่าวของอำเภอปราณบุรีนะคะ ไปดูกันที่การจัดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ได้เดินทางมาให้บริการประชาชนและรับฟังปัญหาของชาวตำบลหนองตาแต้มอำเภอปราณบุรีค่ะ ที่ตำบลหนองตาแต้มนายพงษ์พันธ์วิเชียรสมุทรปลัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนตำบลหนองตาแต้มมีนายรุตประทีปธรรมระพีพัฒน์นายอำเภอปราณบุรีนายมนตรีเชื้อวงศกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาแต้มสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมประชุมเพื่อรับทราบสภาพปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ทั้ง 5 เรื่องสำหรับโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนเป็นนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงในการพัฒนาประเทศของรัฐบาลและประชาชนสามารถรับบริการจากส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่ร่วมให้บริการในพื้นที่โดยตรงตลอดจนได้มีการนำเสนอปัญหาความเดือดร้อนความต้องการของประชาชนเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขร่วมกันส่วนสภาพปัญหาและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองตาแต้มมี 5 เรื่องคือปัญหาความต้องการของประชาชนประกอบด้วย 1. เอกสารสิทธิที่ดินและระบบไฟฟ้าหมู่ที่ 8 บ้านวังวนชลประทานประสบปัญหาเกี่ยวกับเอกสารสิทธิที่ดินทำกินที่ไม่สามารถขอขยายเขตไฟฟ้าเพื่อใช้ในครัวเรือน 2. ระบบประปาหมู่บ้านหมู่ที่ 11 บ้านเขาเขียว 3. ถนนรูดรังบ้านหนองตาเมืองโรงเรียนบ้านห้วยพลับหมู่ที่ 5 บ้านห้วยพลับปัจจุบันมีสภาพชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อทำให้การสัญจรไม่สะดวก 4. การวางท่อระบายน้ำริมถนนเพชรเกษมบริเวณซอยปราณบุรีไซเคิลหมู่ที่ 4 บ้านต้นไทรและ 5. การสร้างกำแพงกันดินสระประปาบ้านหนองตาแต้มหมู่ที่ 1 บ้านหนองตาแต้มทั้งนี้เพื่อขอสนับสนุนงบประมาณในการแก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชนชาวตำบลหนองตาแต้มอำเภอปราณบุรีต่อไป
ครับผมขออนุญาตนิดหนึ่งครับคือ
ส่วนทางด้านของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรีนะคะก็ได้จัดพิธีถวายราชสดุดีในวันมหาธีรราชเจ้าพระบิดาแห่งลูกเสือไทย ที่หอประชุมโรงเรียนเตรียมอุดมพัฒนาการปราณบุรีนายสิทธิเดชศรีสวัสดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรีเป็นประธานในพิธีถวายบังคมพระราชานุสรณ์รัชกาลที่ 6 ถวายมาลัยข้อพระกรพระบรมราชานุสรณ์รัชกาลที่ 6 และถวายพวงมาลาพร้อมด้วยตัวแทนของลูกเสือเนตรนารีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติในวันที่ 25 พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยลูกเสือทุกหมู่เหล่าต่างพร้อมใจกันน้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านด้วยจิตสำนึกในพระคุณอันยิ่งใหญ่ที่ได้ทรงปกป้องคุ้มครองให้ประเทศไทยรอดพ้นจากอริราชศัตรู ดำรงความเป็นไทยมาจนถึงทุกวันนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยทรงเป็นราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2423 พระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้าวชิราวุธเมื่อพระชนมายุ 14 พรรษาทรงศึกษาต่อในวิชาทหารบกวิชาประวัติศาสตร์รัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์กฎหมายวรรณคดีณประเทศอังกฤษเป็นเวลา 9 ปีพุทธศักราช 2445 เสด็จกลับประเทศไทยทรงรับราชการเมื่อปีพุทธศักราช 2447 ทรงผนวดและปีพุทธศักราช 2450 เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปพระองค์ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินและเมื่อสมเด็จพระบรมราชนก เสด็จสวรรคตพระองค์ได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 6 แห่งราชวงศ์จักรีทรงมีพระชนมายุ 30 พรรษาและเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 พระชนมายุ 45 พรรษาพระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจไว้หลายด้านอาทิด้านการปกครองด้านการศึกษาและด้านศาสนาด้านเศรษฐกิจและสาธารณูปโภคด้านอักษรศาสตร์เป็นต้นนอกจากนั้นพระราชกรณียกิจที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติอีกอย่างหนึ่งก็คือการปลุกใจให้พลเมืองรักชาติบ้านเมืองเสียสละเพื่อส่วนรวมและประเทศชาติโดยจะตั้งเป็นกองเสือป่าขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2454 เพื่อฝึกอบรมเยาวชนให้เป็นพลเมืองดีรู้จักกระทำหน้าที่ที่มีคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติกิจการลูกเสือโรงเรียนได้มุ่งเน้นในการพัฒนาลูกเสือทั้งกายสติปัญญาจิตใจและศีลธรรมให้เป็นพลเมืองดีมีความรับผิดชอบช่วยสร้างสรรค์สังคมให้ก้าวหน้าเพื่อความสงบสุขและความมั่นคงของประเทศชาติลูกเสือจะต้องช่างสังเกตจดจำพึ่งตนเองซื่อสัตย์มีวินัยเห็นอกเห็นใจผู้อื่นผู้บำเพ็ญประโยชน์รักษาจารีตประเพณีและทำกิจกรรมต่างๆด้วยความเหมาะสม เข้าสู่ช่วงของบรรยากาศในการจัดงานเทศกาลวันลอยกระทงนะคะซึ่งก็มีกิจกรรมอย่างหลากหลายค่ะ นายอำเภอปราณบุรีนะคะได้เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลให้แก่การแข่งขันเรือยาว7ฝีพายในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2558 ที่ท่าน้ำเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ตลาดปราณบุรี นายชัยพรศิลปริญญากำนันตำบลปราณบุรี ประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันเรือยาว7ฝีพาย เนื่องในงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2558 โดยมีนายรุตประทีปธรรมระพีพัฒน์นายอำเภอปราณบุรี นายสดำสินปริญญา ประธานคณะกรรมการรวมน้ำใจปราณบุรี นายสังวรมุ่งดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปราณบุรี ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน ชุมชน แขกผู้มีเกียรติและประชาชนเยาวชนทั่วไป ให้ความสนใจเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก การแข่งขันเรือยาว7ฝีพายจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกาย โดยเล่นกีฬาที่ตามความสมัครใจ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้สนใจด้านกีฬา ได้มีโอกาสเล่นกีฬาและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีวันลอยกระทง และสร้างความรักความสามัคคี ความสัมพันธไมตรีที่ดี ระหว่างชุมชนหมู่บ้านในเขตพื้นที่อำเภอปราณบุรี โดยในทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันจากทุกหมู่บ้านชุมชนตำบลปราณบุรี และตำบลใกล้เคียงเข้าร่วมในการแข่งขันสำหรับผลการแข่งขันรางวัลชนะเลิศได้แก่หมู่บ้านนาห้วย ได้เงินสนับสนุน 4,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หมู่บ้านตลาดปราณได้รับเงินรางวัล 3,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่หมู่บ้านลุ่มโพได้รับเงินรางวัล 2,000 บาท และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ได้แก่หมู่บ้านเขาน้อย ได้รับเงินสนับสนุนเป็นเงินรางวัล 1,000 บาท ส่วนทีมที่เข้าร่วมแข่งขันจะได้รับของที่ระลึกทุกทีมด้วย เทศบาลตำบลปราณบุรีนะคะได้ร่วมกับคณะรวมน้ำใจปราณบุรีและหน่วยงานภาคราชการเอกชนจัดงานประเพณีวันลอยกระทงมีประชาชนเข้าร่วมงานจำนวนมากค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่ท่าน้ำเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ตลาดปราณมีกิจกรรมการประกวดการตกแต่งรถการประกวดกระทงประเภทสวยงามและการลอยกระทงซึ่งเทศบาลตำบลปราณบุรีร่วมกับคณะรวมน้ำใจปราณบุรีและหน่วยงานภาครัฐเอกชนจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2558 โดยมีการแบ่งการประกวดประกอบด้วยกลุ่มที่ 1 จากสมาคมชมรมชุมชนอสมอปพรในเขตเทศบาลตำบลปราณบุรีและกลุ่มที่ 2 ประกอบด้วยสถานศึกษาองค์กรภาครัฐเอกชนเพื่อส่งเสริมสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทยซึ่งได้รับความสนใจจากเด็กเยาวชนประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าร่วมงานประเพณีลอยกระทงในครั้งนี้เป็นจำนวนมากสำหรับการจัดงานประเพณีลอยกระทงเพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงให้เป็นที่แพร่หลายมีกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิการประกวดกระทงการตกแต่งรถขบวนพาเหรดการแข่งขันกีฬาการแข่งขันเรือยาวและการลอยกระทงโดยมีแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมอาทินางสุภรัตน์ผาสุขนายเสกสรรเมืองจันทบุรีสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขตอำเภอปราณบุรีนายสดำสินปริญญาประธานคณะกรรมการรวมน้ำใจปราณบุรีและหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนประชาชนเยาวชนเข้าร่วมในพิธีลอยกระทงและจุดพลุดอกไม้ไฟซึ่งก็สร้างความประทับใจให้แก่ผู้เข้ามาร่วมงานได้อย่างดี ในวันดังกล่าวนางธัญวีศรีอ่อนนายกเทศมนตรีตำบลปราณบุรีพร้อมคณะได้มอบเงินค่าตอบแทนให้แก่คณะกรรมการตัดสินการประกวดรถแต่งขบวนพาเหรดในการประกวดกระทงและการประกวดกระทงจากวัสดุธรรมชาติส่วนผลของการตกแต่งรถขบวนจำนวนผู้เข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น 15 ขบวนรางวัลชนะเลิศได้แก่ชุมชนซอยนายรีดพัฒนาได้รับเงินสนับสนุน 5,000 บาทพร้อมโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียนมันทามาริอาได้รับเงินสนับสนุนพร้อมโล่รางวัล รองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่โรงเรียนเมืองปราณบุรีผลการประกวดกระทงกลุ่มที่1จำนวนผู้เข้าประกวดรวม4กระทงรางวัลชนะเลิศได้แก่ชุมชนหนองยิงหมีพัฒนาได้รับเงินสนับสนุน 4,000 บาทพร้อมโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่กลุ่มพัฒนาสตรีอำเภอปราณบุรีได้รับเงินสนับสนุน 2,500 บาทพร้อมโล่รางวัลผลการประกวดกระทงกลุ่มที่2มีผู้เข้าร่วมประกวด 12 กระทงรางวัลชนะเลิศได้แก่ครัวกินข้าวได้รับเงินสนับสนุน 4,000 บาทพร้อมโล่รางวัลรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1ได้แก่ร้านเอเชียสังกพันธ์ได้รับเงินสนับสนุน 2,500 บาทพร้อมโล่รางวัล
ดีใจนะคะที่ภาคเอกชนเข้า ต้องขอ แล้วก็รถตกแต่งตรง
ส่วนเทศบาลตำบลเขาน้อยอำเภอปราณบุรีนะคะก็ได้จัดให้มีงานเทศกาลลอยกระทงด้วยเช่นเดียวกันค่ะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามค่ะ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่ศูนย์การแสดงสินค้าโอท็อปอำเภอปราณบุรีนายสรกิจปราณปรีชากุลนายกเทศมนตรีตำบลเขาน้อยพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเขาน้อยและคณะกรรมการจัดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีวันลอยกระทงประจำปี 2558 มีนายชัยณรงค์เชื้อวงศ์สกุลรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีวันลอยกระทงประจำปี 2558 มีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐเอกชนและประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลเขาน้อยอำเภอปราณบุรีและอำเภอใกล้เคียงเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งซึ่งกิจกรรมภายในงานมีการประกวดกระทงจุดพลุดอกไม้ไฟการลอยกระทงการจัดกิจกรรมนิทรรศการลอยกระทงการออกร้านจำหน่ายสินค้าการสาธิตประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติการประกวดกระทงการแสดงดนตรีการแสดงของนักเรียนซึ่งก็สร้างความสนุกสนานเฮฮาและความบันเทิงให้กับประชาชนได้เป็นอย่างดีและได้มีการมอบรางวัลการประกวดกระทงรางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียนเทศบาลบ้านเขาน้อยได้รับเงินรางวัล 5,000 บาทรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่โรงเรียนค่ายธนรัฐได้รับเงินรางวัล 4,000 บาทและรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่โรงเรียนชินนุกูลวิทยาได้รับเงินรางวัล 3,000 บาท
ค่ะทีนี้ค่ะพี่เก๋
ปิดท้ายบรรยากาศลอยกระทงของอำเภอปราณบุรีที่การจัดงานเทศกาลลอยกระทงของอบต.หนองตาแต้มนะคะร่วมกับคณะกรรมการวัดหนองตาแต้มที่ได้จัดกิจกรรมขึ้นค่ะ ค่ำคืนวันที่ 25 พฤศจิกายนที่วัดหนองตาแต้มอำเภอปราณบุรี พระครูวิริยาธิการีเจ้าอาวาสวัดหนองตาแต้มรองเจ้าคณะอำเภอปราณบุรีร่วมกับอบต.หนองตาแต้มและคณะกรรมการวัดหนองตาแต้มจัดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีวันลอยกระทงประจำปี 2558 มีนายมนตรีเชื้อวงศกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองตาแต้มประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอปราณบุรีและอำเภอใกล้เคียงเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งซึ่งภายในงานมีการปิดทองหลวงพ่อนัทและศาลเจ้าปุ่นเท่ากงการทำบุญถวายสังฆทานเพื่อความเป็นสิริมงคลตลอดจนการแสดงลิเกและการจำหน่ายสินค้าอาหารมากมายที่ประชาชนให้ความสนใจเป็นพิเศษจำนวนมากก็คือการประกวดหนูน้อยนพมาศมีผู้ปกครองและสถานศึกษาส่งเข้าร่วมประกวดจำนวน 22 คนโดยมีคณะกรรมการให้คะแนนจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรีซึ่งผู้เข้าร่วมประกวดต้องมีอายุ 5-8 ปีการแต่งกายด้วยชุดไทยสมัยรัชกาลที่ 6 นุ่งโจงกระเบนสวมเสื้อระบายลูกไม้แขนยาวหรือแขนสั้นส่วนเกณฑ์การตัดสินมีการแต่งกายบุคลิกรูปร่างหน้าตาและการพูดแนะนำตัวหรือการพูดแสดงความคิดเห็นส่วนผลการประกวดหนูน้อยนพมาศรางวัลขวัญใจสื่อมวลชนได้แก่หมายเลข 15 เด็กหญิงธิดารัตน์จ้อยร่อยโรงเรียนวังพงส่งเข้าประกวดรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่หมายเลข 12 เด็กหญิงจินจุธาเขื่อนขันสถิตโรงเรียนน้องตาเมืองส่งเข้าประกวดรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่หมายเลข 14 เด็กหญิงสัสิการรักษาดีโรงเรียนชินนุกูลวิทยาส่งเข้าประกวดและรางวัลชนะเลิศการประกวดหนูน้อยนพมาศได้แก่หมายเลข 22 เด็กหญิงภัทรินแดงฉ่ำโรงเรียนชลประทานปราณบุรีส่งเข้าประกวดส่วนหนูน้อยที่เข้าร่วมประกวดทุกคนได้รับของที่ระลึกและทุนการศึกษาคนละ 1,500 บาท